การ์ตูนสนุกคิด
มาการ์ตูนสนุก สุขแก่หันษา ดูแล้วจิตเมตตา และกรุณาเกิด มาการ์ตูนสนุก ทุกผิดภัยไม่มี ดูแล้วจิตยินดี มีแต่ใจชื่นบาน
สอนให้ทำความดีทานศีลภาวนา ดูแล้วไม่เย็นชาทำหน้าที่ลูก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายการการ์ตูนสนุกคิด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญเพื่อนๆติดตามชมกันได้เลยนะคะ
ดูป้ายประกาศนี่สิงานประจำปีมีการประกวดขวัญใจวัยเรียนด้วย คุณสมบัติมีความสามารถพิเศษ เช่น ร้องเพลง เล่นกล เล่นดนตรี กล้าแสดงออกและมีบุคลิกภาพที่ดี สนใจสมัครได้ที่ฝ่ายกิจกรรมตั้งแต่บัดนี้ ว้ายคุณสมบัติตรงกับฉันเป๊ะเลย ไปอ้อไปสมัครด้วยกัน
ฮะ ฉันน่ะเหรอ
ใช่สิ เธอก็ออกจะสวยความสามารถก็เยอะ
อุ๊ย จริงเหรอ
ก็ใช่สิ
งั้นเราไปกันเถอะปะ
แต่ถึงไงฉันก็สวยกว่าเธอหน่อยนึงอะนะ
นี่คนอะไรอะชมตัวเองก็เป็นด้วย
เรียบร้อยแล้ว หลังจากเนี้ยฉันก็ต้องเก็บตัวหน่อย มันฝึกซ้อมร้องเพลงให้ชำนาญ
อืม ว้าว ว้าว สวยนะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าฉันแต่งหน้าขึ้นมาบ้างก็สวยกว่านี้ตั้งเยอะ
จริงเหรอ เออ ฉันว่า
นี่เธอไม่เชื่อฉันเหรออ้อนฉันขี้เกียจพูดกับเธอแล้วนะกลับไปฝึกซ้อมร้องเพลงดีกว่า
แหม แค่นี้ทำเป็นน้อยใจไปได้
ฮะ
หา อะไรนะ
อะไรนะ นาน่ากับเธอจะเข้าประกวดในงานประจำปีเหรอ
ใช่ นาน่าให้ฉันไปประกวดเป็นเพื่อนน่ะ และอีกอย่างนะ ฉันจะได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นด้วย
แต่ก็เอาเถอะ ยังไงพวกเราก็เชียร์เธอทั้งสองคนเต็มที่อยู่แล้วอ่ะ
อือใช่ งานนี้พวกเราเชียร์เธอเต็มที่เลย
นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพ่อ
นิมนต์เจ้าค่ะ
ใส่ดีๆนะจ๊ะลูก อย่าให้กระทบบาตรนะจ๊ะ
ค่ะแม่ เจ้าพระคุณด้วยบุญกุศลนี้ขอให้หนูสวยๆด้วยเถิด
อธิษฐานให้สวยอย่างเดียวไม่พอหรอกจ้ะหนู ทำบุญทุกๆครั้งต้องอธิษฐานให้ได้เกิดในพระพุทธศาสนาด้วย ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วย เกิดมาทุกภพทุกชาติจะได้มีโอกาสสร้างบุญ สร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไง ความสวยนั้นมันไม่จีรังยั่งยืนหรอก อีกไม่นานก็คงจะหายไป การทำความดีนี่สิ จะทำให้เรางดงาม และคงอยู่คู่เราตลอดไป
สาธุ
นาน่าฉันตื่นเต้นจังเลย
ฉันก็เหมือนกัน
เอาเถอะนะสูดลมหายใจเข้าลึกๆเข้าไว้
อืม
เอาละครับ บัดนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ ขอเชิญทุกคนพบกับงานประกวดขวัญใจวัยเรียนณบัดนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับนักเรียนที่ร่วมประกวดทั้งหมดเริ่มต้นจาก เด็กหญิงพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงนิ่มครับ
หนูชื่อเด็กหญิงนิ่ม สวัสดีค่ะ
คนต่อไป เด็กหญิงอ้อนครับ
สวัสดีค่ะ
เย้อ้อนออกไปแล้ว เย้
เย้สู้เขาอ้อนสู้เขา
สู้เขา